ยินดีต้อนรับสู่ช่องคำไทยไทย สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องคำไทยไทยนำเสนอคำพ้อง คำพ้องนะคะ คือคำที่มีรูปหรือเสียงเหมือนกันค่ะ แต่มีความหมายต่างกัน ดังนั้นนะคะ เวลาอ่านออกเสียงหรือว่าเวลาเขียนนะคะ ต้องอาศัยความรู้ในการพิจารณาเนื้อความนะคะ เพื่อให้เวลาอ่านและเขียนเนี่ยจะได้มีความถูกต้อง คำพ้องนะคะแบ่งเป็นสองประเภทค่ะ คือ หนึ่ง คำพ้องรูป คำพ้องรูปนะคะ คือคำที่มีลักษณะดังนี้ค่ะ หนึ่ง นะคะ จะเขียนเหมือนกัน สอง อ่านออกเสียงต่างกันค่ะ และ สาม มีความหมายต่างกัน เรามาดูตัวอย่างคำพ้องรูปกันก่อนนะคะ เช่นคำว่า เขม อ่านว่าเขม หมายถึงชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่งค่ะ แต่ถ้าอ่านว่าขะแมนะคะ ก็จะหมายถึงคนเขมร พยาธิ คำนี้นะคะ อ่านได้สองอย่างเช่นกัน พยาธิ หมายถึง ความเจ็บไข้ แต่ถ้าอ่านว่าพยาธินะคะ ก็จะหมายถึงสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังชนิดหนึ่ง เพลาหรือว่าเพลาค่ะ ถ้าอ่านว่าเพลานะคะ ความหมายก็คือ แกน ดุมล้อ เบาลุง แต่ว่าถ้าเราอ่านว่าเพลานะคะ ความหมายก็จะเป็นคำว่าเวลานั่นเองค่ะ คำว่าครุ ถ้าอ่านว่าครุนะคะ ก็จะหมายถึงครูหรือหมายถึงคำว่าหนักค่ะ แต่ถ้าอ่านว่าครุ ก็จะหมายถึงภาชนะสารชนิดหนึ่งที่ใช้ตักน้ำค่ะ ปรามาส คำนี้นะคะ หมายถึงการจับต้อง การลูบคลำ แต่ว่าถ้าอ่านว่าปรามาสนะคะ ก็จะหมายถึงการดูถูกค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูคำพ้องเสียง คำพ้องเสียงนะคะ มีลักษณะดังนี้ด้วยกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง อ่านออกเสียงเหมือนกัน สอง เขียนต่างกันค่ะ และข้อที่สาม มีความหมายต่างกันด้วยค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำพ้องเสียงนะคะ เช่นคำว่า ข้าง อ่านว่าข้าง หมายถึง ส่วน ฝ่าย ริม ส่วนคำว่าข้าง ที่ใช้คอควายนะคะ อ่านว่าข้างเหมือนกัน แต่จะความหมายก็จะหมายถึงสัตว์ชนิดหนึ่งค่ะ ที่มีรูปร่างคล้ายชะนี คำว่าย่าที่สะกดด้วยยอยักษ์สระอาและไม้เอกนะคะ หมายถึงแม่ของพ่อ แต่ถ้าเป็นย่าที่สะกดด้วยหอหีบยอหญิงสระอาและไม้โทนะคะ ก็จะหมายถึงพืชชนิดหนึ่ง คำว่าการ การที่สะกดด้วยรอเรือนะคะ หมายถึงงานหรือสิ่งหรือเรื่องที่ต้องทำค่ะ แต่ถ้าเป็นการที่สะกดด้วยลอลิงนะคะ ก็จะหมายถึงเวลาค่ะ ส่วนคำว่าการที่สะกดด้วยนอหนูและมีตอเต่าการันนะคะ ความหมายก็คือที่รักค่ะ คำว่าพัก พอพานนะคะ ลอหันแล้วก็คอควาย หมายถึงพวกหรือหมายถึงหมู่ค่ะ แต่คำว่าพัก ที่สะกดด้วยพอพานไม้หันอากาศกอไก่ ตอเต่ารอเรือกาลัน จะหมายถึงการพักค่ะ แต่ถ้าคำว่าพักที่สะกดด้วยพอพานไม้หันอากาศกอไก่ ก็หมายถึงการหยุดชั่วคราวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจความหมายของคำพ้องนะคะ อย่าลืมนะคะว่าคำพ้องแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันก็คือคำพ้องรูปและคำพ้องเสียงนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับคำไทยน่ารู้ในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องคำไทยไทยเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณและสวัสดีทุกๆคนค่ะ